สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Soul Worker Academia ครับ ก็ตัวเกมนี้จะเป็น Soul Worker ที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมาในแนว MMORPG แบบเต็มเหนียวเลยนะครับผม ตอนนี้จะเปิด Open Beta เรียบร้อยนะครับ บน store เกาหลีเนาะ ก่อนหน้านี้มันก็จะเคยเปิดทดสอบมาแล้วนะครับเมื่อประมาณสัก 3-4 เดือนที่แล้วนั่นแหละนะครับผมก็ใครที่สนใจลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเกม Soul Worker ที่ภาพสวยแล้วก็น่าเล่นมากๆอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยนะครับผมโอเค เราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับ มากดเข้าไปเลยฮะ ในส่วนหน้านี้ก็จะเป็นหน้าตัวละครที่ผมได้ทำการเลือกเล่นไว้นั่นเองนะครับนี่ฮะเป็นตัวนี้นะครับผมตามนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเรากดบวกเข้ามาตรงนี้ครับ มันจะมีตัวละครให้เราเลือกนะครับ ทั้งหมด4ตัวด้วยกันครับสเตลล่าเนี่ยดูไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมกดเลือกไปแล้วก็คือตัวเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็เครื่องหมายอะไรเอ่ยตรงนี้ก็เดี๋ยวรอให้มันเปิดอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีในส่วนของสายอาชีพตรงนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็จะมีให้เลือกก็คือมีฮารุมีลิลลี่แล้วก็มีไอริสนั่นเองนะครับ ก็เลือกเอาว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าจะเลือกไอริสนะครับก็กดติ๊กเข้ามา แบบนี้ครับผมนี่ฮะเห็นไหมภาพสวยป่ะ นี่ฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ชึบนี่ครับอย่างเท่ โอ้โห มันจะมีมาให้เราแบบว่าทำการปรับแต่งตัวละครเพิ่มเติมครับนี่ฮะเปลี่ยนทรงผมได้นะครับ แล้วก็สีผมก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกันเปลี่ยนสีในตาได้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสีผิวนะครับ จะเอาสีผิวแบบไหน แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดนะครับให้เราแบบเปลี่ยนเป็นชุดลำลองตรงนี้ได้นะครับ จะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีท่าตรงท่าเต้น นี่ ชึบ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  นี่ฮะ สลับสับเปลี่ยนได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องว่างสำหรับให้เรากดใส่ชื่อเข้าไปนะครับ แค่นั้นแหละ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็กดตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าไปข้างในตัวเกมแล้วนั่นเองนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัว Stella เหมือนเดิมนะครับ นี่ตัวนี้เลยฮะ มากดเข้าไปเลยจ้า เป็นแบบตัวเกมที่ผมชอบอีกเกมหนึ่งเลยนะหลังจากที่ได้ลองเล่นนะครับแล้วก็เล่นไม่ได้ยุ่งยากด้วยถึงแม้ว่ามันจะเป็นภาษาเกาหลีก็ตามนะฮะ แต่ว่าระบบอาจจะยังไม่ได้เปิดเยอะแยะนะ เนื่องจากว่าผมเพิ่งเล่นมาถึงแค่เลเวล 12 เองนะครับ ก็ลองเล่นคร่าวๆนะครับนี่ฮะ เราเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเจอผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับ นอกจากตัวเราแล้วนะครับ ก็จะมีคนอื่นๆด้วยนะฮะ สังเกตว่าจะมีสัตว์เลี้ยงด้วยเห็นไหม นะครับ เขาได้มาตอนไหนวะ ผมยังไม่ได้เลย <laughs> ต้องรอให้ถึงเลเวลเท่าไหร่ว่าถึงจะได้สัตว์เลี้ยงมานะครับ มุมกล้องก็จะหมุนได้แบบนี้ครับผมนี่ฮะ ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ นิดหน่อยนะครับผมนี่ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็ตัวเกมนะครับจะมีตรงนี้ครับ quest ให้เรากดเข้าไปนะครับ ก็ กดติ๊กเข้าไปปุ๊บนะครับ ตัวละครก็จะวิ่งอัตโนมัตินะครับ วิ่งไปรับ quest แล้วแค่นั้นเองเห็นไหม ไปแล้วครับชึบชึบชึบนี่ฮะแล้วก็กดคุยกด skip ข้ามไปเลยครับ จบนี่แค่นั้นนะครับ แล้วก็ให้มันคุย quest อื่นต่อ มันก็จะมี warp ไปเมืองนั้นเมืองนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครเราเนี่ยจะมีบ้านของเราด้วยนะ เราสามารถที่จะไปซื้อเครื่อง
이 능 학원에 있는 온 천은
มาตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้ขาวจังเลยวะ <laughs> นี่ฮะ
엉 망 진창인 클라우드 림에 있는 유일한 온천입니다.
มาแบบ
온 천 은
มาอาบน้ำพุร้อนนะครับผมโอ้โหสุดยอด
이능 학원 의 학생이 누릴 수 있는 특권이죠.
เดี๋ยวขอข้ามไปนะครับผม นี่ฮะอาบน้ำพุร้อนครับผมว้าวเจอสาวๆเพียบเลยฮะ เรามาคุย quest กับคนนี้ครับ ชึบ โอเคคุย quest เรียบร้อย เราจะต้องลงไปอาบน้ำพุร้อนเปล่าวะ ปึ๊บ เอ้ย level up อีกแล้วครับผมเลเวล13แล้วฮะก็เล่นมาแป๊บเดียวนะ level up โคตรไวเลยนะครับอุ๊ยมีให้เราลองชุดด้วยเหรอ อ๋อเลือกชุดได้ครับ ชุดนี้ไหนลองดิ อ๋อซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้ <laughs> เนี่ยชุดเราคืออันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือมันเหมือนเข้ามาแนะนำนะครับว่าให้เรามาซื้อแชมพูซื้อสบู่อะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเค ไปเราต้องใช้ชุดนี้โอเคเรียบร้อยก็คือเป็นชุดฟรีนะครับ ใส่เข้าไปเปลี่ยนแล้วใช่ไหม เอายังครับยังเราต้องมาดูที่กระเป๋า แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ครับ ตัวเกมมันจะแนะนำอยู่นี่ครับ ใส่เข้าไปแล้วชุดว่ายน้ำโอเค เรียบร้อย น่ารักน่ารักจริงๆเลย จัดไปฮะ ไปไหนต่อ ปึ๋งลงไปแล้วครับ ก็นั่งแช่ออนเซ็นไป ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับผม ตรงนี้เนี่ยเราก็กดข้ามไปเลยครับ ไม่ต้องดูอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ
왜 저래?
แค่นั้นแหละ
우리보다 2년 먼저 학원에 들어온 것 뿐이면 서.
คือ quest มันจะพาไปนะครับ ว่าให้เราไปที่ไหนยังไงไปโจมตี monster หรืออะไรยังไงนะครับ กดตาม quest เลยนะฮะให้ตัวเกมมันพาไปนะครับ โอเค เรียบร้อย skip ข้ามไปจาก ปึ๊บอันนี้คืออะไร กดไปฮะเหมือนจะให้เราคุยครับผม โอเค เรียบร้อย แล้วก็พิมพ์ต่อครับ มันเป็น quest เขาอะนะ เราจะแบบไม่พิมพ์ก็ไม่ได้นะครับผม โอเค เสร็จยัง warp ไปครับทีนี้ จะพาดูบรรยากาศแบบการโจมตี monster หรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังคุย quest ซะส่วนใหญ่อยู่ครับกับ NPC
열 심히 하는 것도 좋지 만 너 무 무리하지 마.
นะครับผม เดี๋ยวมาดูก่อน นี่ฮะ มีเมืองเยอะนะ มีเมืองหลายเมืองเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย อันนี้ให้เราแบบว่ากดรับครับ อ้าว ไม่ใช่รับ <laughs> ผมก็นึกว่ากดรับ นี่อันนี้ พวกนี้ เข้ามาดูครับ มันเป็นการแนะนำเฉยๆนะฮะ แนะนำแบบขายของ อันนี้น่าจะรับได้ โอเค รับได้จริงๆ แล้วก็อันนี้ไหน อันนี้รับได้ครับผม นี่ บางอันก็ต้องเดาอะนะครับผมโอเคเนี่ยกดใส่เข้าไปใส่เข้าไปเรียบร้อยครับ คือตัวละครตัวนี้จะใช้กีตาร์นะครับในการแบบว่า โจมตีนะครับจะเป็นการแบบว่าดีดกีตาร์แล้วก็ใช้พลังจากแบบเสียงกีตาร์อะไรเงี้ยนะครับไปต่อสู้นะประมาณนั้น โอเค ลุย quest ไปเมื่อไหร่จะไปโจมตีสักทีนี่ไงมาละจัดการทั้งหมด3ตัวครับไปดิ นี่ฮะวิ่งไปแล้ว ก็คือจะ warp ออกข้างนอกนะครับ warp ออกข้างนอกเพราะว่าอันนี้มันเป็นข้างในตัวเมืองนั่นเอง <coughs> มาครับผม นี่มาเร็ว จัดการตัวเกมมี auto นะครับ auto จะอยู่ปุ่มนี้นะฮะกดติ๊กนะครับมันก็จะโจมตี auto แล้วนะฮะ นี่ครับผมดู นี่อันนี้คือการโจมตีครับผม ดูดิฮะเห็นไหม นี่ดีดกีตาร์ครับ มันเป็นตัวเวทแหละนะครับใช้เสียงกีตาร์นะครับในการดีดแบบต่อสู้กับ monster ต่างๆนี่ไป ปึ๊บ ดูดิเจอคนเพียบเลยฮะ อีก60เมตรครับผมนี่เอ้ยตัวนี้ ใกล้ๆนี่ครับจัดไปจัดไปจัดไป โจมตีทั้งหมด3ตัวครับผม ผมเห็นคนเล่นกีตาร์เยอะว่ะ เยอะใช้ได้เลยเนี่ย โอ้โหโดนแจมกระจาย ยังดีครับได้มาแล้ว เอ้ยสำเร็จ quest โอเคครับเรียบร้อยก็วิ่งไปส่ง quest เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวเกมนะฮะทีนี้เนี่ย กราฟิกเนี่ยนะครับเรากดเข้ามาตรงนี้นะครับเราสามารถแล้วก็กดเนี่ยตรงนี้ฮะมาปรับตั้งค่ากราฟิกได้เลยนะครับ อันเมื่อกี้เนี่ยคือสูงสุดแล้วนะครับอันนี้นะครับผม แล้วก็เราก็มาแบบตั้งค่าตรงนี้ดึงขึ้นมาให้มันแบบสุดให้หมดเลยนะครับก็จะได้ภาพตามที่เห็นเลยนะฮะตามนี้นะครับ ใส่สร้อยใส่อะไรเข้าไปนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูเมนูของตัวเกมหน่อยนิดนึงนะเมนูที่เรากดขยายมาเมื่อกี้นะครับกดเข้ามาดูนะครับกดเข้ามาดูอันนี้ก่อนนะครับอันดับแรกตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เรากดเข้ามาดูแบบ พวกเหมือนเป็นสมุดสะสมอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยกดเข้ามาถ้าเกิดว่าเรามีอะไรแบบมีการ์ดมีอะไรเพิ่มเติมแล้วเราก็มากดรับของรางวัลจากตรงนี้ได้นะครับมันเป็นแบบสมุดสะสมของมันนะฮะเนี่ยอันนี้คือแบบที่เป็นสีๆเนี่ยคือผมแบบ มีแล้วนะครับได้มาแล้วนะครับนอกเหนือจากนั้นที่มันเป็นสีแบบอย่างเงี้ยเทาๆอย่างเงี้ยคือยังไม่มีนะครับว่าต้องไปหามาอะไรประมาณนั้นน่ะแล้วก็กดรับของรางวัลได้ครับต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้า skill ครับเราสามารถที่จะกดทำการเรียนรู้ skill อัปเกรด skill ได้เลยนะฮะเนี่ย ฮะ กดเรียนรู้ได้เลย skill ที่มีเหล่านี้นะครับเรียนรู้ให้หมดนะครับผม นี่ก็ดูแต้มนิดนึงนะแต้มตรงนี้นะครับผม นี่ครับ เรียนรู้ไปเรียบร้อยนะฮะเอาไว้ใช้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาครับนี่กดเข้ามาดูครับไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนตัววิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับคือเรามาอัปเกรดนะเราอัปเกรดมาในการใช้ของพวกนี้มาอัปเกรดมานะครับมันก็จะช่วยเพิ่มความสามารถนะครับให้ตัวละครเราแบบเก่งขึ้นอะไรเงี้ยค่า CP เราสูงขึ้นนะครับประมาณนั้นต่อมาครับอันนี้กดเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของการ์ดนะครับที่จะเอาไว้ใส่ตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเพิ่มเติมนั่นเองนะฮะขึ้นมาแบบนี้ครับตัวการ์ดเนี่ยเราทำการอัปเกรดได้นะฮะกดเข้ามาครับผมนี่ฮะใช้เจ้านี่ครับในการอัปเกรดเห็นไหมปึ๊บนี่ครับประมาณนี้ประมาณนี้นะ นี่ครับ อัพตรงนี้หน่อย ชึบ อัพไปเลย ปึ้งประมาณนี้นะครับผมพามาดูคร่าวๆนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราจะหาการ์ดแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้ครับนี่ฮะมันจะมีช่องให้เปิดหาการ์ดอยู่นะครับแต่ว่าจะต้องมีไอ้นี่ครับ เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะมีมาให้นะฮะต่อมาครับด้านล่างอันนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับความสำเร็จแหละนะครับนะก็มากดรับตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาอันนี้ครับผมอันนี้เป็นความสำเร็จอีกอันนึงนะครับทำเสร็จก็กดรับของรางวัลแบบนี้นะครับผม แล้วก็ด้านนี้ครับซองจดหมายครับกดรับเลยมีอะไรมาแจกให้กับเรานะครับก็รับให้หมดนะครับแล้วก็กดลบไปนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่ามอบของขวัญมอบอะไรเงี้ยนะครับเพื่อเพิ่มหัวใจให้กับพวก NPC พวกนี้นะครับ เมนูต่อมาครับนี่ฮะกดเข้ามาจะเป็นเมนูที่แบบว่าให้เราแบบกดเข้ามาเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมเพิ่ม EXP ให้กับตัวละครได้นะเนี่ยเช่นอย่างเงี้ยฮะเราวาร์ปกลับบ้านไหมครับนี่เราวาร์ปไปเลย มันจะเป็นบ้านของเราครับแบบประมาณนี้ฮะเราสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับคล้ายๆ The Sims เลยนะฮะเดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ นี่มาแล้วเห็นไหม quest มันก็จะพามาครับเข้ามาข้างในบ้านนี่ฮะเฟอร์นิเจอร์ที่เรามีนะครับแล้วก็เรามานั่งครับผม นี่ครับ นั่งไม่ได้แบบ ตรงนี้ครับเพิ่ม ขึ้นมานะครับเปอร์เซ็นต์เห็นไหมฮะก็จะขึ้นมาแล้วครับพูดคุยกับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือเราไม่มีของใส่เข้าไปอ่ะมันก็เลยไม่ได้ EXP ไม่ได้อะไรนะครับผมเราต้องไปหาของมาก่อนนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะเท่าที่ผมรู้มานะครับนี่ฮะก็คือแบบว่า เนี่ยรอให้มันเต็ม100นะครับแค่นั้นแหละนะจบนะมุมกล้องก็หมุนได้แบบนี้ครับ1 2แล้วก็3นี่ประมาณนี้ครับไอ้เจ้าตัวนี้มันคืออะไรไม่รู้ว่ามันเป็นแบบวิญญาณหมาป่าหรือเปล่านะคิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะครับ นะก็อันนี้คือในส่วนของพื้นที่บ้านของเรานะครับต่อมาอะไรอีกนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแฟชั่นครับ ตัวเกมนี้แฟชั่นเยอะมากนะฮะดูดิเห็นไหม แฟชั่นโคตรเยอะเลยนี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวชุดไหนน่ารัก โอ้ชุดน่ารักไม่รู้จะให้ใส่ชุดไหนอะมันน่ารักหมดเลยอะ มันต้องเป็นชุดกระโปรงนะตัวละครแบบนี้ครับนี่ชุดนี้นะน่ารักดีแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับใส่เข้าไปหูฟังอะไรอย่างนี้ นี่ครับโอ้อันนี้น่ารักแล้ว นะครับแล้วก็อาจจะแบบใส่แว่นหน่อยนี่โอ้โหน่ารักกว่าเดิมอีก ผ้าปิดปาก อันนี้ครับถุงมือโอ้เนาะโอ้เนาะ สุดยอดนะฮะประมาณนี้ครับผมเรียบร้อยพอ นี่ครับ ก็คือเป็นการลองนะครับผมคร่าวๆนะฮะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเมนูนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเมนูการ add เพื่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการแบบว่าถ่ายรูปได้นะครับนี่คร่าวๆนะจ๊ะ นะใครที่แบบชอบเกมนี้นะครับก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับผมทีนี้ก็กดกลับไปเพื่อที่จะไปทำ quest ในเมืองนั้นๆต่อนะครับเพราะว่า quest มันก็จะพาไปแบบอัตโนมัติอยู่แล้วนั่นเองนะฮะ น่าเล่นอ่ะเกมนี้น่าเล่นนะครับ นี่วิ่งไปแล้วเห็นไหมส่วนเมนูด้านบนอะไรพวกนี้นะครับเราก็กดเข้ามาดูครับตรวจสอบดูอะไรที่มันขึ้นแดงๆนะฮะเนี่ยก็เข้ามารับนะครับเห็นไหม นี่ฮะรับของรางวัลนะครับ อันไหนที่มันเหมือนแบบรับไม่ได้หรืออะไรยังไงก็ลองดูก่อนนะฮะลองกดดูก่อนว่ามันได้หรือเปล่านะครับ นี่น่าจะมีของแจกอีกนะอันนี้ อันนี้นะครับนี่เห็นไหมได้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้โอเค ปึ๊บเรียบร้อยฮะ จัดไปเอ้ยยังไม่หมดนี่หว่าอันนี้ด้วยเหรอ อ๋อเหมือนเป็นการสุ่มหาของหรือเปล่านี่หมดแล้ว โอเคแล้วก็อันนี้คือลายกดรับได้เหมือนกัน โอเคครับผม เสียดายฮะที่ผมไม่ได้มีแบบใบอะไรพวกนี้นะครับเพื่อที่จะเอามาแบบว่าเปิดหาการ์ดตัวละครหรืออะไรเงี้ยให้ดูได้นะครับว่าผมก็เพิ่งลองเล่นมานะครับผม ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูคร่าวๆก็แล้วกันนะครับในส่วนของตัวเกมนะใครที่มีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามในใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าเกิดผมตอบได้ผมก็จะตอบเนาะแล้วก็อันไหนที่แบบผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับตัวเกมมันเป็นภาษา เกาหลีนะ <laughs> ไม่รู้เรื่องนะครับผมก็เดาๆไปนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือปล่อยให้มันแบบว่าไปทำ quest อะไรต่อไปนะครับก็คงเล่นแหละนะฮะแต่ว่าเกมตอนนี้ก็คือเยอะเหมือนกันนะที่ผมเล่นนะครับ ชอบหลายเกมเลยนะครับ <laughs> สลับสับเปลี่ยนไปนะครับเอาล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปกันละกันนะจ๊ะไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเอาไว้ประมาณเท่านี้นะครับผมนี่สู้ไปสู้ไป ไปแล้วครับเท่านี้แล้วครับสวัสดีจ้า